สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับโค้ชนุครับ เก้าสิบห้า Autocar วันนี้เรารีวิวรถเข้าใหม่นะฮะ Ford Everest นะครับผม คันนี้ท็อปสุด สามจุดสอง Auto โฟร์ นะครับผม คันนี้ปี สองพันสิบเจ็ด นะฮะ เริ่มจากด้านหน้านะครับไฟ Daytime Running Light นะฮะ อยู่ในตัวเรือนไฟเลยนะฮะ ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์ กระจังหน้าโครเมียมนะผม แล้วก็มีไฟตัดหมอกตามสไตล์รถ เอส ยู วี คันนี้ต้องบอกได้เลยว่าค่อนข้างครบถ้วนนะครับผม ล้อจากโรงงานขอบ ยี่สิบ เลยนะครับผม เป็นลายหกก้านเงา ได้ยางโยโกฮาม่าใหม่ๆกันเลยนะฮะ อ่า ด้านในเริ่มต้น แค่ส่วนด้านหน้าเนี่ยก็เครื่องอำนวยความสะดวกครบถ้วนนะผม ปรับเกียร์ โฟร์ วินด้วยระบบหมุนนะฮะ คันนี้นะครับผม มีแบบลงเนินนะฮะ ขับออโต้ได้นะครับผม กันชนด้วยนะฮะ มีเซ็นเซอร์กะระยะนะครับผม เตือนผู้ขับขี่ว่าไม่ให้ใกล้จนเกินไป แอร์เป็นดิจิตอลนะครับผม แสดงผลที่หน้าจอได้เลยนะครับผม ต่อ Apple CarPlay ได้นะฮะ แผนที่ขึ้นนี่เลยนะครับผม car panoramic นะฮะ มีม่าน มี moonroof ครบถ้วนนะครับผม เป็นซันรูฟด้วยนะฮะ เบาะปรับไฟฟ้า คันนี้วิ่งแค่แสนกว่าโลนะครับผม เป็นดำแท้ๆโรงงาน เบาะภายในนะครับผม เรียบร้อยดีนะครับผม พับได้ หกสิบ สี่สิบ นะครับผม อ่า เบาะนี่จะเป็นพับไฟฟ้า เดี๋ยวผมทำให้ดูโครงสร้างรับประกันเลย คันนี้ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักน้ำท่วมไม่มีครับ น็อตไม่เคยถอดเลยครับ ไม่เคยซ่อมชิ้นส่วนนะผม นะมีริ้วรอยบ้างเล็กๆน้อยๆครับผม แต่นี่เราเก็บงานให้ได้เพียงแต่ว่ารถเพิ่งเข้ามาเราล้างทำความสะอาดแล้วเราดูมันสวยมากเราเลยทำการรีวิวทันทีนะฮะอ่ะ ปรับเบาะใช้ไฟฟ้าได้เลยนะฮะ จังหวะเดียวครับ ทั้งขึ้นทั้งลงนะครับผม อ่าสามารถปรับพร้อมได้พร้อมกันได้ แต่ควรควรทำทีละตัวนะฮะ อันนี้เพียงแต่ว่าทำให้ดูเฉยๆนะฮะ มีชาร์จ สิบสอง โวลต์ตรงนี้นะฮะ ด้านท้ายสำหรับผู้โดยสารด้านท้าย ฝาท้ายเป็นไฟฟ้านะครับผม สัญลักษณ์ TITANIUM ตรงนี้นะฮะ เซ็นเซอร์หลังครบถ้วนนะครับผม อ่าทีนี้เรามาดูกันค่าตัวน้องเท่าไหร่ดี คันนี้เอาไปเลยเบาๆนะครับผมใกล้ๆจะปลายปีแล้วจัดกันไปครับ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทพอนะครับผมสำหรับแฟน เก้าสิบห้า ออโต้คาร์คันนี้ประกันเครื่องเกียร์สองปี หนึ่งหมื่น กิโลนะฮะ แล้วก็ที่สำคัญลูกค้าอยากจัดไฟแนนซ์นะครับผมคันนี้บอกได้เลยผ่อนเริ่มต้นแค่หมื่นต้นๆเท่านั้นเองนะครับผมเรามีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงที่บ้านนะครับผม แล้วก็ไม่สะดวกมารับรถวิดีโอคอลได้นะฮะเดี๋ยวเราสไลด์รถไปส่งยันหน้าบ้านคุณนะครับผม สำหรับช่องทางการรับชมก็มี YouTube นะครับผม เก้าสิบห้า Auto Car แฟนเพจ เก้าสิบห้า Auto Car Facebook นะครับผม ไอ จี Instagram TikTok นะฮะแล้วก็สำหรับ อยากได้รับ ข้อมูลเพิ่มเติมสามารถโทรได้ตลอดนะครับ ศูนย์ เก้า หก สาม สอง เก้า ห้า สาม เก้า ห้า นะครับผม นะฮะหรือจะแอดไลน์คุยกับน้องเซลล์ได้เลยนะครับผมรถคันนี้อยู่ เก้าสิบห้า ออโต้คาร์ถนนกาญจนาภิเษกครับผม